แหวกเข้าไปเลย
มือมือจกไป จริง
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 อ้าว
คุณแม่คุณคุณแม่พี่สมัยทำให้
เร็วๆเอามือจกเข้าไป
เอามือจกไป จริงป่ะ
จริงป่ะ
Happy birthday to you.
ได้เลยนะคะ
อ๋อขายจอแถวเหรอ ยาวต่อตรงไหน ต่อไม่ไหวแล้วไม่น่าจะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
คิวยาวจัด
เดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนี่ไงเนี่ยเนี่ย
แถวแป๊บเดียวครับ
เนี่ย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  นี่ไงเนี่ยเนี่ย
กองคิดดา
เนี่ยถึงคิวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาหยอกเลยน้องได้ฟ้อง
ทำไม ล่มลูกชาวบ้านเนี่ย
ปล่อยลูกพ่อแก่ถ่ายรูปเร็ว
อะไรยังไม่ทำอะไรเลยละถ่าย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 
แม่เขา แม่เขาเขา เขาว่าแม่แม่เขาแถวแบบได้ไหม
ไปไปแล้ว
แม่รอมันดึกอยู่แล้ว เขาว่าผมไง แม่รอแป๊บนึงนะ เนี่ยแม่แถวแป๊บเดียวเองสี่ห้าคนเองแม่ เนี่ยแม่ต่อเลย
เล่นมานี่แล้ว
สวย คนมีรสนิยม
หลานจะร้อง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวคน ก็ถึงแล้วเนี่ย
มาเล่นมานี่
ไป เดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่าย
เดี๋ยวได้ได้
ผมไม่รู้ครับเพิ่งมา
พี่ก็หยอกหยอกไปงั้นแหละ
อยากอยากมีด้อมบ้าง เอาจริง
อ่าเล่นมาเนี่ยเล่นเล่นเตอร์
อ่าเล่นเล่นเตอร์เข้าไป
มานี่ ไป
ไป
ไป